สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม และก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องคนตกปลาหาเห็ดน้ำครับ มื้อนี้พ้อกันอยู่ไร่อยู่สวนครับพี่น้องบ่ได้เข้าป่าหาเห็ด แล้วก็บ่ได้ลงน้ำหาปลาครับมื้อนี้บ่ได้หากุ้งหาปลาครับ ออกมาไร่ครับพี่น้อง บ่มีถ่านพี่น้อง มาเฮ็ดถ่านครับมื้อนี้ ไม้ที่สิเฮ็ดถ่านมื้อนี้ก็เป็นนี่ล่ะพี่น้อง งายางพาราหรือว่ากิ่งยางพาราแห้งที่เพิ่นหล่นมานำร่องยางล่ะครับ มาสามคนครับมื้อนี้บ่ได้มาสองคน ทั้งแม่น้ำมนต์ทั้งน้องน้ำมนต์ครับพี่น้องมานำกันครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนแรกจนถึงจบขั้นตอนพุ่นล่ะพี่น้อง แนะนำทุกๆท่านนำที่เข้ามารับชมครับเพื่ออยากลองเผาไม้เบิ่งเฮ็ดถ่านเบิ่งเนาะครับเนาะง่ายๆครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
นี่ก็ลูกสาวเพิ่นมานำครับมื้อนี้
พ้อกันกับเฮาคนตกปลาหาเห็ดพี่น้องอยู่ในไฮ่ในสวนเด้อมื้อนี้
แม่นครับ
มาเผาถ่านบ่มีถ่านใส่พี่น้องเอ้ย ข้าแต่เขาป่า
ไป <laughs> ถ่านเบิดบ่ฮู้ตัวครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนแรกกันเลยครับผม
ไป
นี่ครับพี่น้องอันนี้คือกิ่งยางหรือว่างายางพาราครับพี่น้องซึ่งผมตัดไว้แล้วครับผม ตัดไว้พอดีกับถังครับ เดี๋ยวมาเบิ่งถังครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้คือส่วนข้างล่างเพิ่นเด้อครับผม บางท่านเพิ่นก็สิเจาะเป็นรูเป็นรูคือจั่งเตานึ่งข้าวนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นสิเจาะเป็นรูน้อยๆน้อยๆเรียงกันครับ ที่ผมเฮ็ดจั่งซี้เพราะว่าเวลาเราจุด มันติดง่ายครับพี่น้อง เพราะว่ามันรูตรงนี้ใหญ่แล้วก็ตรงตรงข้างนี่ก็มี ใหญ่ๆแหน่จักหน่อยคันเราเฮ็ดรูใหญ่แรง ไฟมันสิไหม้แรงแล้วก็สิหล่นลงข้างล่างเป็นเถ้าครับพี่น้อง ก็แล้วแต่สูตรผู้ บางคนเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้ครับแต่ว่าสำหรับผมเฮ็ดจั่งซี้มันก็ง่ายดีครับพี่น้อง ใช้หินเจียหรือว่าลูกหมูครับพี่น้องผ่า ตัดออก ซึ่งฝาเพิ่นก็มีรูคือกันครับพี่น้อง นี่ครับ สองรูเพื่อเป็นปล่องระบายควันเพิ่นครับ ปล่องควัน สำหรับหม้องวางถังกันนี่ครับ พื้นดินธรรมดาผมเอาอิฐตัวนอนครับพี่น้องสามก้อน มาวางเป็นสามมุม เพื่อที่ สิเอาถังขึ้นตั้งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยพี่น้องเอาถังขึ้นวางให้เบิ่งเลยครับผม
พ่อน้ำมนต์เพิ่นสิเอาถังขึ้นตั้ง
เอาถังขึ้นตั้งกัน ก้อนอิฐก่อนพี่น้องเอาก้อนอิฐบล็อกอิฐหยังก็ได้เด้อครับผมคันบ่มีอิฐตัวหนอนคันบ่มีเลยแต่แท้ๆนี่ก็เอาก้อนหินก็ได้ครับพี่น้องก้อนหินใหญ่ๆแน่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ที่ตั้งไว้เพราะว่าเฮาสิได้จุดไฟข้างล่างได้ง่ายครับพี่น้องแล้วเพิ่นสิดูดอากาศขึ้นไปเพื่อเป็นการเผาไหม้ข้างในถังนี่ครับผม
เอาอันเก่าใส่ก่อนเนาะพ่อ
แม่นครับ อันนั้นมันไหม้บ่เบิดครับพี่น้อง
ฟ้าวโพดงวดที่แล้วพี่น้อง ปิดไวโพด <chuckles>
นี่ครับผม ก็สิประมาณนี้ บาดนี้เฮาก็สิไปเอา งายางกิ่งยางกิ่งน้อยๆครับพี่น้องมาห้องซะก่อน
เศษไม้
เดี๋ยวไปเอากิ่งยางก่อนครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนนี้ครับผม อยากให้เห็นทุกๆขั้นตอนครับ
เอา
กิ่งน้อยๆห้องก้นซะก่อน
เอาเศษเอาเศษน้อยน้อยใส่เนาะพี่เนาะ
แม่นครับ เอาไม้น้อยๆเวลาเฮาจุดแล้วมันสิติดง่ายพี่น้อง
แม่นค่ะ
เดี๋ยวจังเอาไม้มาเลี้ยงอีกเทื่อนึงครับผม เอาไม้หยังก็ได้ครับน้อยๆที่เพิ่นแห้งๆครับบ่จำเป็นต้องเป็นง่ายางหรือว่ากิ่งยางครับพี่น้อง
แม่น ไม้ชนิดอื่นก็เผาได้เด้อพี่น้องถังแบบนี้
แม่นครับ
บ่จำเป็นต้องยางพาราเนาะ
แต่ว่า บ่แนะนำให้ใช้ไม้ที่ใหญ่เกินไปเด้อครับพี่น้อง เอาซ้ำขวดน้ำดื่มเฮานี่ครับผมมันสิไหม้ง่ายไหม้เป็นถ่านดีครับ คันแม่นไม้ใหญ่ๆมันสิไหม้บ่เบิดครับผมย้านมันมอดก่อนครับ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนเอาลงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เราก็เอาไม้มาเลี้ยงใส่จังซี่ครับผม
ใส่จนเต็มเลยพี่น้อง
ใส่จนเต็มถังครับ ตรงกลางๆตรงที่เราสิจุดไฟนี่เอาไม้น้อยๆครับพี่น้องมาเลี้ยงตรงแขมันถือตรงกลางครับ เพื่อสิให้เพิ่นติดไว้เราสิได้ปิดฝาไว้ครับพี่น้อง
แม่นค่ะ เอาเป็นว่าบ่เบิดมื้อน่ะ คันมัน คัน คันมันมอดไวเนาะ
สามสี่ชั่วโมงก็เป็นถ่านแล้วครับพี่น้องก็ปิดเตาไว้ครับผม
ก็ได้ปิดแหละ มื้ออื่นเช้าจั่งเก็บก็ได้ หรือสิเก็บแบบ
แม่นครับปล่อยให้มันเย็นแล้วจังมาเก็บ
แม่นค่ะ
ให้เตามันมีอุณหภูมิที่เย็นลงครับ เดี๋ยวเลี้ยงไม้ก่อนครับผมเดี๋ยวจังมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เลี้ยงไม้ใส่ถังเต็มถังเรียบร้อยครับผม ที่ผมเลี้ยงแนวนอนตอนนี้ก็คือเอาโปะข้างบนเพิ่นครับ ส่วนมากสิเป็นดันเลี้ยงแบบตั้งครับผม หรือว่าพี่น้องสิเลี้ยงแบบแนวนอนแบบนี้ขึ้นมาแต่ข้างล่างเลยก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดเนาะครับเนาะ มาครับเดี๋ยวสิจุดเลยครับบัด ฟืนก็เตรียมไว้แล้วพี่น้องบ่ได้ใส่ฟืนหลายดอกครับ เดี๋ยวมาจุดให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวมาจุดกันเลยครับพี่น้อง คุณแม่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดให้ลูกสาวนอนครับ อย่างในรถนี่แหละครับพี่น้องติดดีครับผม จุดแล้วครับพี่น้องรอแค่ ให้เตาติดไฟครับบัด เพิ่นสิดูด ไฟเข้าไปเองเพิ่นครับเพราะว่าเราเจาะรูไว้ข้างล่างครับพี่น้อง เพิ่นสิดูดไฟ ไหม้เข้าไปข้างในเองเพิ่นครับ เดี๋ยวพอเพิ่นไหม้ไหม้ซุมนี้หล่นลงไปจักหน้อย แล้วก็ปิดฝาครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเพิ่นติดก่อนครับ เดี๋ยวจังสิปิดฝาให้เบิ่งครับผม ตอนนี้ก็ ใกล้สิติดแล้วครับพี่น้อง ถังนี้ก็ใส่บ่ได้ครับเพิ่นรั่วข้างล่างครับพี่น้องถังนั้นก็คือถังห้างครับผมใส่บ่ได้คือกันครับ ใส่ได้ถังเดียวครับ เดี๋ยวจังมาปิดฝาครับพี่น้องให้เพิ่นติดคักๆก่อนครับผม ควันขาวๆจั่งซี้น่าสิติดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิปิดฝากันครับผม เดี๋ยวปิดฝากันครับ
บ่ยอมนอนพี่น้องเอ้ย ไปของไหน ป้า
ปิดฝาแล้วเราก็ต้องตอกให้สนิทครับพี่น้อง ควันขาวๆแบบนี้ก็คือเพิ่นเริ่มติดแล้วครับข้างใน เดี๋ยวเพิ่นก็สิเผาไหม้หรือว่า ภาษาที่เพิ่นเอิ้นว่าเกิดการสันดาปไหม้ตัวเองไหม้เจ้าของข้างในล่ะครับพี่น้องพุ่นน่ะใส่คำว่าสันดาป เอาง่ายๆคือเพิ่นไหม้เองเพิ่นข้างในล่ะครับพี่น้องคันเพิ่นติดแล้ว ไฟตรงนี้ก็ปล่อยไว้เลยครับ เฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่าเวลาถ่านมันไหม้สิเบิดหรือบ่เบิดเนาะพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งปล่องควันตรงนี้ครับ ถ้าเพิ่นขึ้นสีเขียวๆออกสีฟ้าๆนั่นคือสิเบิดแหละพี่น้องบางคนเพิ่นก็ปล่อยให้เบิดควันเบิดไปเลยก็มีพี่น้องอันนั้นคือส่วนมาก ไหม้ข้างในมันถ่านมันสิออกเป็นเถ้าไปซะก่อนครับพี่น้องเพราะว่ามันไหม้เหิงโพดครับ เดี๋ยวปล่อยเพิ่นไหม้อยู่นี่แหละครับพี่น้อง ถึงเวลาปิดเตาเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาปิดเตาอีกเทื่อนึงครับตอนนี้กับเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบครับพี่น้อง สามสี่ชั่วโมงน่าสิไหม้เบิดครับเดี๋ยวจังสิพาพี่น้องมาปิดถ่านอีกเทื่อนึงครับผม ไหม้เบิดไวกว่าที่คิดครับมื้อนี้ ปิดฝา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ ตอนนี้ก็ สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทีครับพี่น้องบ่ายสองกว่าๆนิดน้อยครับบ่ายสองนิดน้อย เดี๋ยวผมสิปิดถังครับบัดนี้ สิทำการปิดถังเดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ถือว่าเพิ่น ไหม้เบิดแล้วพี่น้องเหลือก็เหลือนิดหน่อยครับ เดี๋ยวปิดเลยครับเดี๋ยวเพิ่นสิเป็นเถ้าครับผม พี่น้อง อันนี้เอาดินมาใส่ผ้าด้วยครับห่อห่อผ้าเพื่อ สิปิดรูปล่องควันเพิ่นครับ จุ่มน้ำครับพี่น้องให้ดินเปียกๆครับ ปล่องควันมีสองปล่องเราก็ใส่สองอันครับพี่น้อง
ลูกสาวเพิ่นก็ลุ้นนำดีดีพี่น้อง <laughs>
มาครับพี่น้องปิดปล่องควันครับ
ควันจางหมดแล้วเนาะพี่น้องควันเริ่มจาง
น่าสิไหม้ไหม้เบิดแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้คือปิดปล่องควันครับผม
คันให้มัน ดับสนิทย้านมันเป็นขี้เถ้านะพี่น้อง
แม่นครับ อย่ามันเป็นเถ้าอย่ามันได้บ่หลายครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
บาดนี้เฮาก็สิเอาถังลงจาก ก้อนอิฐเด้อพี่น้อง จุ่มน้ำกับผ้าครับผม อันนี้เป็นพรมเช็ดเท้าอันเก่าครับพี่น้อง ต้องระวังแน่เด้อครับขั้นตอนนี้เพราะว่ามันร้อนครับผม
เอาอิฐ เอาอิฐที่รองไว้นั่นออกพี่น้อง อืม นั่นน่ะ
ไงง่องเลยพี่น้อง
<laughs>
บาดนี้เฮาก็สิ เอาดินถมรอบๆครับพี่น้องรอบๆถังครับเพื่อ บ่ให้มีควันมี อีหยังออกมาครับพี่น้อง
เห็นบ่ คันบ่ถมมันก็สิมีสะเก็ดไฟเล็ดลอดออกมา
มันก็สิบ่ดับเนาะพี่น้อง
แม่นค่ะ
เดี๋ยวผมสิ เอาปิดอีกเทื่อนึงครับ ใส่ผ้าซุบน้ำเด้อครับพี่น้องบัดนี้ ปิดทับปล่องควันก่อนครับ
ผ้าสองสามผืนนั่นล่ะ
แม่นครับ
จั่งสิทั่วถังพี่น้อง
โอ้ยกางเกงก็สิหลุดแล้วบัดนี้
<laughs> พี่น้องส่งเพิ่นก็สิหลุด
มันคัก
<laughs> เพิ่นตาอยากหัวพี่น้องเอ้ย
กางเกงหลวมหรือว่าจอยลงบ่ดิพี่น้อง
<laughs>
โคตรโธ่
กางเกงมันใหญ่โพดเนาะพี่น้อง
อันนี้ว่าพี่น้องเพิ่นน่ะเฮ็ดเปียกจนจอยว่าซั่น
<laughs>
บ่ทันได้กินข้าวเคยจอย นี่พื้นที่สองครับพี่น้อง
แม่นบ่ เศษผ้านั่นนะพี่น้องเศษผ้าขี้ริ้ว
เอาเศษผ้าเสื้อผ้าเก่าที่เฮาบ่ใส่แล้วนะครับผม
แม่น แม่นค่ะ
จุ่มน้ำเปียกๆเลยครับ
ณ ขั้นตอนนี้คือให้ถังเปียกเลยก็ดะ ก็ดีพี่น้อง
แม่นครับเอาคุ้มเพื่อ
ให้มันเย็นไวไว
ให้มันเย็นให้มันเย็นตัวข้างในนะพี่น้อง
แม่น เราจะได้เก็บ
เฮาสิได้เก็บ
<laughs>
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ
ถ้ามาเก็บตอนมากรีดยางมื้อแลงพู้นเนาะพ่อ
แม่นครับอาจสิเฮ็ดให้เบิ่ง ถึงแค่ขั้นตอนปิดถ่านนี่พี่น้องแต่ว่าตอนเก็บอาจสิบ่ได้ถ่ายเบิ่ง
ค่ะ วิธีนี้ง่ายอย่างคือพี่น้องบ่ได้ไปหาฟืนไกลพี่น้อง
เอาง่ายอย่างกิ่งยางเฮานี่แหละครับผม
แม่นค่ะ เราบ่มีเวลาไปตัดไม้ตัดหยังในป่าดอก
ครับบ่กล้าตัดของเพิ่นนำล่ะ
<laughs> แม่นล่ะค่ะ
มันผิด นี่
ไม้ในไร่เจ้าของก็มีก็เลยเก็บเอาแถวนี้ล่ะพี่น้อง
เปียกๆไว้ครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้องบ่ให้ควันเล็ดลอดออกมาครับผม เดี๋ยวถ่านเพิ่นสิบ่มอดสนิทครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง
เสร็จแล
จบภาร้กิจการเผาถ่านครับเฮ็ดตามเฮ็ดนำได้เลยครับผม
ว บ่หวงสูตรพี่น้องไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ด
แม่นครับเฮ็ดได้ง่ายๆครับพี่น้องสำหรับผู้ใดมีเศษไม้กิ่งไม้หลายๆเศษไม้ที่มันรก
ที่บ่มีเวลาไปหาไม้ในป่าหรืออิหยังจั่งใด
ใกล้ๆบ้าน แม่นครับ
บ่หันไปตัดไม้เขาหั้นนะพี่น้อง
แต่ว่าก็ อย่าไปเผาในหมู่บ้านในชุมชนเด้อพี่น้องมันผิดเพิ่น
แม่นค่ะ
<laughs> ควันมันหลายครับ
แม่นค่ะ ดับหรือยังควัน เบิ่งดีดีอ้อมข้างอ้อมแอว ถ้ามีควันออกก็คือบ่ดับสนิทส่ำใดพี่น้อง ย้านมันไหม้ถิ้มหมดบ่แม่นหยัง <laughs>
ครับพี่น้องสรุปแล้วมื้อนี้ก็จบภารกิจการเผาถ่านครับผม
แม่นค่ะ
มื้ออื่นเช้าจั่งสิได้เก็บเมือใช้ครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ก็อาจสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อครับตอนเปิดเก็บถ่านเพราะว่า
เพราะต้องมากรีดยางนำเนาะพี่
มากรีดยางมานี่นำครับมันหลายอย่าง
กรีดยางแล้วก็เลยต้องเก็บถ่านต่อจั่งซี้นะพี่น้องมันใช้เวลา
แม่นครับอันนี้คือ ตั้งแต่ต้นจนจบครับนี่คือขั้นตอนสุดท้าย
แม่นค่ะ
บาดนี้คันแม่นเปิดก็คือเก็บถ่านไปใช้ได้เลยครับพี่น้อง จังไดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ